สวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Lucky Seven นะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าเหมือนแบบวัฒนธรรมที่ตอนเช้าอ่ะคนจะต้องมาทานที่นี่ ที่นี่ก็จะเป็นเมนูแบบ มีพวกนี่อย่างเงี้ยอ่าเขาจะทานมังสวิรัติกันเยอะ อันนี้คือเมนูแบบแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ที่ฮอตฮอตของเขาเลยนะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ เนี่ยเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมผสมผสานระหว่างคนอินเดียแล้วก็คนจีนด้วยก็เลยจะกินรวมๆกัน ติ่มซำก็มี ชาก็มี แต่ตอนนี้เซเลบของเราอะหิวมากนะคะ หิวมากนะคะ เราก็เลยต้องหาอะไร ลงท้องนิดนึงอะ คุณแอนว่าไงนะ อยากพาลูกน้องมามาก ช่วยแปล อ่า ช่วยแปล อ่าเพราะว่าจะได้มาช่วยแปลนี้นะคะ จะมาแล้วอาหารนะคะ มีพริก เนี่ยอาหารของเขาเลยขายดีมากที่นี่ชอบกินถั่ว อะไรๆก็ถั่ว ไม่รู้ถั่วดำหรือเปล่าอันนี้ต้องลองดู เออ เดี๋ยวขอกินกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เออนี่กินกังเป็นมึงเป็นมึงค่ะ ค่าเสียหายเท่าไหร่ฮะป๋า
อ่า อ่ะเงินเงินเป็นฟอนเงินเป็นฟอนดูรวยอื้อหือดูรวยมาก
โอ้โหดูป๋ารวยมา เป็นหมื่นค่ะ
อือหือ
เป็นหมื่นจริงๆอ่ะ และนี่คือหน่วย
เปิด
กล้าตายของเราเปิดพิสดารนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ขอแนะนำนะคะ นี่ไอศครีมสตรอเบอรี่ and durian
เป็นการ mix ที่แบบว่าแอน
เลิศที่สุด
เออ ซึ่งแบบว่าอ่ะเดี๋ยวลองคุณลองกิน
ดูกินนะคะ
เป็นไงคะกลิ่นกลิ่นยังไงคะคุณกลิ่น
อือหื อกลิ่นไม้เน่าค่ะ
เออ
ไอศครีมไม่มีกลิ่นเลยค่ะกลิ่นไม้นี่หึงเลยค่ะ
เออ เออกลิ่นไม้อ่ะ
ชิมแล้วกันนะคะ
ชิมแล้วกันค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ ดูเรียนสตรอเบอรี่ผ่านไหมคะ
เออ คือ
ถ้ามีสิบดาวให้กี่ดาวคะ
ศูนย์ค่ะ
ให้ศูนย์ดาว อันนี้ไม่ผ่านนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
ซอแอนค่ะ ซอแอนทำการนะคะ ชิม
บวยค่ะบวย
เป็นบ๊วยนะคะ บ๊วยจะเหมือนจะเค็มเหมือนที่บ้านเราหรือเปล่านะคะ
กินก็บวยนะ
เป็นไงบ้างคะ บ๊วยกับการอมนิ้วเนี่ย บ๊วยกับการอมนิ้วเนี่ย อันไหนเค็มกว่ากันคะ ซอแอน
ก็โอเคนะ โอเคอ่ะ
ก็โอเคนะอ่าอ่ะพี่เอกชิมหน่อยพี่เอกชิม
โอเคอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
มิงกะลาบา
หน่อย เออ พี่เอกชิมหน่อย
มิงกะลาบา อันนี้อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับ
เออ อันนี้เป็นแบบ mix mix fruit นะคะ
บิ๊กฟุต ต้องลองกินดู
ผลไม้รวม
ได้ ดูว่าจะ
รวมนี่คือรวมความไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดู
จะอร่อยขนาดไหน
ว้าว
อืม ดูหน้าตานะครับ
อาชิม
ดูหน้าตานะครับ
หนึ่ง
อืมว่าซูดซูดกลิ่นเนี่ยเข้าจมูกนะ
เออ อ่ะ
อืม อร่อย
เอ้ย จริงเหรอ
อืม อร่อย อร่อย พี่
Good taste นะเออ
เปรี้ยวไหมคะ
ลองกิน ลองกินลองกิน
นี่อะไรคะตกลงอะไร
<laughs> ตามสบายกันใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราไปพบกับร้านอาหาร
คืออะไรอ่ะ
นะคะ ในช่วงหน้าแต่ตอนนี้เรา bye bye
เมื่อเช้านี้ที่อาจารย์พาไปกินมาหมื่นหนึ่ง แต่ว่ามื้อเย็นอาจารย์ติดใจในรสชาติของพม่าไม่ไหวนะก็คือไม่ไหว อาจารย์ก็เลยมาที่ฟูจินะคะ กว่าจะมาได้ค่ะ พูดกับคนขับรถตั้งนานเขาจะพาไปฟาจูฟอร์จูนอะไรก็ไม่รู้ และที่เห็นเรียบทุกวันนี้ อาจารย์บอกเลยว่าสิวสิวอาจารย์มีเงิน อาจารย์มีเงิน อาจารย์รวย
เท่าไหร่คะเท่าไหร่ขอ
เก้าหมื่นห้ากับเก้าหมื่นห้า
close up โอ้
พูดได้คำเดียวนะคะ
ดู
อาจารย์กลับไปพูดได้คำเดียวนะคะ ล้มละลาย และขอเออไม่รวยทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่รวยทำอย่างนี้ไม่ได้ ค่ะ